เราสวัสดีกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูตั๊กบอกว่าอะไรครูตั๊กจะมาทดลองสอนหน่วยอะไรคะ อาหารดีมีประโยชน์
แล้วก็อาหารดี แล้วก็มีประโยชน์
ใช่ค่ะ อาหารดีมีประโยชน์ วันนี้ครูตั๊กมีให้เด็กๆเดี๋ยวฟังก่อนนะคะ
แต่ขนมไม่มีประโยชน์ แต่เราอยากกินขนม
อมมะนาวปึ๊บ เดี๋ยวครูตั๊กจะมีกิจกรรมให้เล่นด้วย แต่ว่าเรามาร้องเพลงก่อนได้ไหมคะ ครูตั๊กมีเพลงให้ร้อง เพลงกินผัก เคยร้องไหมคะ
ยังไม่เคยร้องเลย
ฟังครูตั๊กก่อนเก็บขา กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปี อีกรอบหนึ่งค่ะ ร้องตามนะคะ กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปี ที่ครูตั๊กร้องเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับผัก ผักมีประโยชน์ไหมคะ
มีประโยชน์เยอะมาก
ไหนใครชอบกินผักยกมือขึ้น
แต่หนูอยาก
<laughs> จริงหรือเปล่า จริงไหม
แต่หนูกินแต่
ถ้ากินผักแล้วก็
กินแต่ข้าวโพดอะ
โอเคเอาลงได้ค่ะ ไหนใครไม่ชอบทานผักเลย ไม่ชอบทานผักเลยมีไหมคะยกมือขึ้น
ไม่มี นี่ว่าไม่ชอบ
นั่งตัวตรงตรงเราจะเริ่มแล้วนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ
ตรงแล้ว
ถ้าใครไม่ตั้งใจฟังครูตั๊กมีของในมือนี้ จะไม่เรียกชื่อออกมาทำกิจกรรมเลยคัพเค้ก
ไอติม
เครื่องดื่มอะไรคะ
ข้าวโค้
โค้ก
น้ำเปล่า น้ำเปล่ามีประโยชน์ดีน้ำเปล่า
น้ำเปล่ามีประโยชน์ไหมคะน้ำเปล่ามีประโยชน์ไหม
หนูเคยกินน้ำเปล่าบ่อยๆแล้วก็เคยกินน้ำแดงน้ำเปล่าบ่อยๆนะคะน้ำเปล่า
โอเค ถอยหลังเลยค่ะเดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็น โอเคแสดงว่าเด็กๆรู้ใช่ไหมคะว่าอะไรที่มีประโยชน์อาหารอะไรที่มีประโยชน์อาหารอะไรที่ไม่มีประโยชน์
บรอกโคลี
ยกตัวอย่างเช่นก็มี เราจะเลือกมาก่อนนะ อันนี้รูปภาพอะไรคะ มะม่วงมะม่วงเป็นอะไรเป็นผักหรือผลไม้คะ
ผลไม้
เป็นผลไม้ผลไม้มีประโยชน์ไหมคะ มีประโยชน์
อยู่ที่บ้านก็ไปกินอร่อยมาก
ก็ต้องมี โอเค อ่ะเดี๋ยวฟังก่อนนะ ตั้งใจฟังนะน้องต้อง ตั้งใจฟังเลยก็ต้องมีรูปภาพของเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงเขาชอบทานอาหารที่มีประโยชน์มาก ส่วนเด็กผู้ชายเขาจะชอบขนมที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีรูปภาพทั้งรูปภาพที่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็อาหารที่
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ก็จะให้เด็กๆไปหย่อนลงปึ๊บ
อยู่
เด็กผู้หญิงเขาชอบทานของมีประโยชน์ไหมคะ
มี
มีประโยชน์เราจะเอาของที่มีประโยชน์ไปใส่ ฝั่งของเด็กผู้หญิง ส่วนอาหารที่ไม่มีประโยชน์แบบนี้ เราจะใส่ที่ไหนคะ
ป่าผู้ชาย
ปากของเด็กผู้ชายแบบนี้โอเคไหมคะใครน่ารักนั่งล้าง
เฮ้ย อุ๊ย
ตรงคุณเตยจะให้คนนั้นออกมาก่อน ออกไหมคะขอให้ล้างออกไปนะคะเพื่อนมองไม่เห็น เรียกใครดีนะ ใครอยากออกมาทำนะ
หนู
เขาเรียงก่อนนั่งหลังตรงไว้นะก็ต้องเห็นใครที่ขยับไปมาคนนั้นก็น่าจะไม่ได้ออกเอามือจับหู เอามือจับไหล่
เฮ้ไหลวะ
เอามือจับเอว ใครดีนะเอามือจับหู แต่นับ1 2 3แล้วยกมือนะคะ1 2 3โอ้โหยกพร้อมกันหมดเลยแต่ว่าเด็กๆก็สังเกตเห็นคนนึงน้องผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรคะ
ยี่หวา
น้องยี่หวายี่หวาออกมาดูทำให้เพื่อนดูก่อนคนแรกคนอื่นนั่งหลังตรงรอนะคะ เลือกเลยจะเลือกใส่ เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายโชว์ให้เพื่อนดูด้วยนะคะ อันนี้อะไรคะ
น
นมมีประโยชน์ไหมคะ
ม มี
มีประโยชน์ใส่ตรงช่องไหนนะ
ใช่เราชอบผู้หญิง
ใส่ตรงปากน้องผู้หญิงใส่ลงไปสิคะใส่ลงไป โอเคเพื่อนทำถูกไหมคะ
ถูก
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ใครอยากออกมาเล่นอีก
หนู
นั่งหลังตรง มือจับหู1 2 3น้องผู้ชายใส่เสื้อแขนยาวออกมาคุณตั๊กเลยชื่ออะไรคะ
ไม่มา
น้องมาวินมาวินเลือกเลย
วิน นาง นาวิน
นาวิน
อ้าวเขาเป็นผู้หญิง
โชว์ให้เพื่อนดูหน่อยครับคืออะไร
ขนมปังขนมปังขนมปังหนูเคยกินขนมปังตอนเช้า
คืออะไรคะ ขนมปังมีประโยชน์ไหมคะ
หนูเคยกินแล้ว กินไปบ่อยๆ
โอเคเลือกเลยครับ
เด็กผู้หญิงเหรอ
เด็กผู้หญิงก็ได้ขนมปังค่ะ
ได้แล้วนะ เอา
โอเคปรบมือให้เพื่อนค่ะ
ทำไมกับใส่
ต่อไป ใครอีกใครอีกใครอีก1 2 3น้องเสื้อเหลืองชื่ออะไรคะ
พี่คุณ
พี่พล
พี่คุณ
คุณอ๋อน้องคุณโอเคครับเลือกเลย
มีคุณ
มีคุณโอเค อ่ะ
คุณ
เลือกได้เลยเราจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์เราใส่ได้เลยครับ
เอาแต่ผักมีประโยชน์เลยมาหน้าหนูยาวเข้าผักเลยไปให้เด็กผู้หญิง
อ่า โอเคอันนี้อะไรคะนี่คืออะไรแครอทแครอทมีประโยชน์ไหมคะ
แค มีประโยชน์
มีประโยชน์เอาใส่ช่องเลยค่ะ อันนี้ไหมอ่ะลองดู candy นะบอกเพื่อนสิ candy มีประโยชน์ไหมคะ
ไม่มีประโยชน์
เพื่อนหยิบอะไรคะ candy ลูกอมมีประโยชน์ไหมคะ
ไม่
ไม่มีถ้าเราทานเยอะๆเป็นยังไงคะ
ปวดท้อง
ปวดท้องแล้วฟันของเราเป็นยังไง
ปวดฟัน ปวดฟัน
ฟันของเราก็จะผุด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีฟันน้ำนมเลย
โอเค
โอ้โอ้โอ้
ขอบคุณครับ
เพื่อนไปแล้ว
ไม่ดีนะ ไม่มีถอยหลังค่ะ ใครยังไม่ได้เล่นแล้วอยากเล่นยกมือขึ้นค่ะ โอ้โหอยากเล่นทุกคนเลยเพราะฉะนั้นคุณจะให้มาหย่อนทีละหนึ่งคนโอเคไหมคะ
หนู
เริ่มจากคนแรก เลือกเลยแล้วไปหย่อน
แรก
หย่อนเสร็จแล้วไปนั่งที่นะคะ
แต่หัวดีกว่า
นั่งลงครับนั่งลง
แตงโม ก็ผู้หญิงไง เอ๋ย
โอเค
ไปสิ
เลือกรูปภาพแล้วหย่อนได้เลยนะลูก คนต่อไป
20 คนเลย
มาค่ะมาค่ะเอามือลงได้